ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็มาพบกับครูนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะอ่ะ ครั้งที่แล้วนักเรียนได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับใบพืชใช่ไหมคะอ่ะนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของใบพืชเนาะอ่ะใบพืชมีหน้าที่อะไรบ้างเนี่ยใครยังพอจำได้ไหม อ่ะใบพืช ก็จะมีหน้าที่ อะไรคะ คายน้ำสร้างอาหารแล้วก็ทำไมคะหายอ่าหายใจนะคะเออมีอยู่สามอย่างนะคะ ใบพืชอ่ะครั้งนี้ เราจะมาดูเกี่ยวกับ ดอกและส่วนประกอบของดอกกันบ้างนะคะอ่ะยังพอจำได้ไหมที่ครูที่ครูเคยแจกใบความรู้ไปให้ ดอกมีหน้าที่อะไรนะมีใครยังพอจำได้ไหมอ่ะดอกก็จะมีหน้าที่ในการทำไมคะสืบ อ่าในการขยายพันธุ์แล้วก็ช่วยล่อแมลงใช่ไหมอ่า ยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะอ่ะ มาดูในนี้บ้างอ่ะในนี้นะคะอ่ะถ้านักเรียนได้หนังสือไปแล้วเนาะ เดี๋ยวครูจะบอกว่าให้ดูหน้าไหนอ่ะในหนังสือนักเรียนสามารถดูหนังสือประกอบได้นะคะในหน้าที่สามสิบเก้านะคะ อ่าหน้าที่สามสิบเก้าไปจนถึง ไปจนถึงหน้าที่สี่สิบเอ็ดเลยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนะคะอ่ะ จากหน้าที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้สามสิบเก้าไปจนถึง หน้าที่ สี่สิบสองเลยนะคะ อ่ะ มาค่ะ เรามาเรียนรู้กัน ครูขออนุญาตนะคะเพราะว่าเดี๋ยวครูจะได้เปิดหนังสือประกอบไปด้วยเนาะ อาจจะมีเสียงเข้านิดนึงนะ อ่ะ อ่ะในหนังสือนะคะ ในหนังสือเนี่ยในหน้าที่สามสิบเก้า อ่ะมันจะมีกิจกรรมนะคะก็คือกิจกรรมที่ สองจุดสาม นะคะก็คือกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะให้นักเรียนน่ะดูดอกชบาเนาะอ่ะดอกชบา นะคะอ่ะลองนักเรียนลองสังเกตดูบ้างดูนะคะว่าดอกชบาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ พอจะรู้จักไหมคะว่าส่วนประกอบของดอกไม้มีอะไรบ้างมีสามอย่างใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่สามสี่ สี่อย่างเนาะ อ่ะมีสี่ส่วนนะคะก็คือ มีอะไรนะ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ แล้วก็เกสรเพศเมียใช่ไหมคะ อ่า ดอกไม้แต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีขนาดรูปร่างนะคะ กลิ่นและก็สีที่แตกต่างกันไปนะคะ ดอกไม้มีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่สี่ส่วน อ่ะ ที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็ได้แก่กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมียนะคะ ถ้าดอกไม้ อ่ะ อันนี้นักเรียนสามารถจดเพิ่มไปได้นะ ดอกไม้ที่มีส่วนประกอบของดอกครบสี่ส่วนนะคะ อ่ะ ครบสี่ส่วนนี้นะ เอาสีอะไรดี สีฟ้าแล้วกัน อ่ะ ครบสี่ส่วนนี้ก็คือมีทั้งกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ แล้วก็เกสรเพศมีเนี่ย เพศเมียเนี่ย ครบสี่ส่วนเนี่ย อ่ะ มีส่วนประกอบครบสี่ส่วน อ่ะ อันเนี้ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นดอกใช่ไหมคะ อ่ะ หาย อ่ะ อันเนี้ยจะเรียกว่าเป็นดอกสมบูรณ์เพศเนาะ อ่า อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นดอกสมบูรณ์เพศนะคะ ถ้า ถ้าสมมติว่า อ่ะ ขออนุญาตเขียน ถ้าสมมติว่าดอกนะคะ มีส่วนประกอบไม่ครบสี่เนี่ย ไม่ครบสี่ส่วน สี่ส่วนนะคะ ก็คือในดอกเดียวกันนะ มีส่วนประกอบไม่ครบ อาจจะมีแค่กลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย ไม่มีกลีบเลี้ยง หรือมีแค่กลีบดอก กลีบเลี้ยง เกสรเพศผู้ แต่ไม่มีเกสรเพศเมียเนี่ย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้เขาก็จะเรียกว่า เรียกดอกไม่สมบูรณ์ อ่า อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าดอกไม่สมบูรณ์นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบกันบ้าง อ่ะ ดอกโดยทั่วไปนะคะ เขาก็จะบอกว่ามีส่วนประกอบต่างๆดังนี้นะคะ ก็คือกลีบเลี้ยงเนี่ยนะ เป็นส่วนที่อยู่นอกสุดของดอกเลยนะคะ หน้าที่ของกลีบเลี้ยงนะคะ ก็คือมีหน้าที่ทำไมคะ ห่อหุ้มกลีบดอกที่ยังอ่อนอยู่นะคะ และป้องกันอันตรายจากแมลงนะคะ ซึ่งกลีบเลี้ยงเนี่ยก็จะเรียงตัวเป็นชั้นอยู่นอกสุดนะคะ มีสีเขียวคล้ายกับใบเลยนะคะ อ่า อันนี้นะคะ อ่ะ นักเรียนดูรูปประกอบนะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นกลีบเลี้ยงนะคะ นี่ส่วนนี้ อ่ะต่อมากลีบดอกนะคะ กลีบดอกก็คือส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบเลี้ยง อ่ะ นี้ก็คือกลีบดอกอันที่มีสวยสันสีสันสวยงามนะคะ อ่า ตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะ นี่ เออ แดงๆเนี่ย อ่ะ นักเรียนคิดว่าดอกไม้ในรูปนี้คือดอกอะไร อ่า ดอกอะไรนะ ที่มีส่วนประกอบครบสี่ดอก อ่า ดอกชะ อ่า ดอกชบานะคะ อ่ะ ดอกไม้ในรูปก็คือดอกชบานะคะ เพราะว่าสามารถมองเห็นองค์ประกอบได้ง่ายเนาะ ขออนุญาตเปลี่ยนสีเอาสี สีเขียวแล้วกันนะคะ อ่ะ ทีนี้กลีบ กลีบดอกใช่ไหม อยู่ถัดจากกลีบเลี้ยงเข้าไปนะคะ มีสีสันสวยงามนะคะ ช่วยในการล่อแมลงนะคะ ให้มาช่วยผสมเกสรนะคะ แล้วก็ห่อหุ้มเกสรในขณะที่ดอกยังไม่บานนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของกลีบนะคะ กลีบดอกใช่ไหม อ่ะ เกสรเพศผู้นะคะ อ่ะ เรามา เดี๋ยวเรามารู้จักกันก่อนนะคะ เดี๋ยวทีเนี้ยเรา เราก็จะมาดูตำแหน่งว่าอันไหนอยู่ตรงไหนเนาะ อ่ะ เกสรเพศผู้นะคะ ก็คือเป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบดอกเข้าไปนะคะ ก็จะประกอบด้วยอับเรณูนะคะ มีลักษณะเป็นกระเปาะเนาะ อ่ะ ลักษณะเป็นกระเปาะ เห็นไหม อ่ะ นี่นะคะ นี่คืออับเรณูเนาะ ตรงนี้นะคะ ก็คือมีลักษณะเป็นกระเปาะนะคะ เป็นแหล่งสร้างและเก็บละอองเรณูนะคะ ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะ อ่า ละอองเรณู ละอองเรณูก็จะมีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ อยู่ภายในอับเรณูนะคะ นี่ มีลักษณะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเล็กๆเล็กๆเล็กๆอย่างนี้นะคะ อาศัยอยู่ในนี้นะคะ อ่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ ก้านเกสรเพศผู้นะคะ อ่ะ ก้านเกสรเพศผู้หรือก้านชูอับเรณูนะคะ มีลักษณะเป็นก้านยาวนะคะ ทำหน้าที่ชูอับเรณูนะคะ อ่า ส่วนประกอบที่สี่ เกสรเพศเมียนะคะ คือเป็นส่วนที่อยู่ด้านในสุดนะคะ ตรงกลางของดอกนะคะ ก็จะประกอบด้วย เกสรเพศเมียเนี่ยก็จะประกอบด้วย อ่ะ ยอดเกสรเพศเมียนะคะ อ่ะ อันนี้นักเรียนเปิดหนังสือดูตามเลยนะคะ ได้ตั้งแต่หน้าที่ครูบอกเลย ตั้งแต่หน้า สามสิบเก้า นะคะ จนถึงหน้าที่เท่าไหร่ อ่ะ สี่สิบสอง เปิดหนังสือดูตามนะคะ แล้วนักเรียนเนี่ย เดี๋ยวครูจะขออนุญาตเปิดหน้านี้ไว้นักเรียนเปิดหนังสือตามนะคะ อ่ะ แล้วก็ดูประกอบไปด้วยเนาะ อ่า อ่านมาด้วยก็ได้นะคะ อ่ะ เกสรเพศเมียใช่ไหม อ่ะ มีอะไรบ้าง ก็คืออันแรกยอดเกสรเพศเมียนะคะ อ่ะ ยอดเกสรเพศเมียเนี่ย อ่ะ ยอดเกสรเพศเมียก็อยู่บริเวณส่วนบนสุดของเกสรเพศเมียเลยนะคะ ลักษณะเป็นปุ่มๆนะคะอ่ะ ตรงนี้นะคะ ลักษณะ ปุ่มๆ นี่ อ่า เป็นปุ่มๆอย่างนี้นะคะ อ่ะ ลักษณะเป็นปุ่มๆนะคะ แล้วก็มีขนหรือยางเหนียวๆสำหรับจับละอองเรณูที่ปลิวมาหรือแมลงพามานะคะอ่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมี ยางเหนียวๆนะคะ อ่า ยางเหนียวๆเคลือบอยู่บริเวณนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เห็นไหมคะ จับกับไอ้ละอองเรณูอันนี้อันเล็กๆเนี่ย อันเล็กๆมันก็จะปลิวมาตกตรงนี้ใช่ไหมอ่า ถ้าสมมติปลิวมาตกตรงนี้ มันก็จะมาเกาะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ อ่า ต่อมานะคะ อันที่สอง ก้านเกสรเพศเมีย อันนี้ก็เป็นก้านเกสรเพศเมียนะคะ ก้านเกสรเพศเมียเนี่ยก็คือ ทำหน้าที่ชูยอดเกสรเพศเมียเนาะ อ่ะ ชูให้มันสูงๆนะคะ เพื่อที่จะได้สามารถ ผสมกับละอองเรณูนะคะ อ่ะ อันที่สี่นะคะ รังไข่ อ่า รังไข่อยู่ตรงนี้นะคะ ข้างในเลย รังไข่ของ เกสรเพศเมียนะคะ ก็อยู่บริเวณส่วนกลางสุดของเกสรเพศเมียนะคะ มีลักษณะเป็นกระเปาะ อ่า ลักษณะกระเปาะอย่างนี้นะคะ อ่า นี่ อ่า มีลักษณะเป็นกระเปาะนะคะ ภายในก็จะมีออวุลอ่า ภายในมีออวุลอยู่ นี่ ออวุลก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ อ่า อยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ตามที่ลูกศรเขาชี้เลยนะคะ อ่ะ ถ้านักเรียนเห็นรูปไม่ชัด นักเรียนก็ดูรูปในหน้าที่ สี่สิบเอ็ด ประกอบไปด้วยนะคะ ในหนังสือของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เป็นกระเปาะภายในมีออวุลซึ่งมีเซลล์ไข่เป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียอยู่ภายในนะคะ อ่ะ ลักษณะ การผสมพันธุ์ของมันนะคะ ก็คือเมื่อละอองเรณูเนี่ยมันมาตกตรงนี้ใช่ไหมนี่ตรงที่วง มันก็จะไหลไหลไหลเคลื่อนเข้ามาภายในรังไข่ของดอกนะคะ แล้วมันก็จะมาผสมพันธุ์อยู่ภายในนี้นะคะ บริเวณนี้นะ อ่ะ ซึ่งออวุลเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นโครงสร้างเล็กๆนะคะ นี่โครงสร้างเล็กๆอยู่บริเวณภายในรังไข่ตรงนี้นะคะ เอาไว้ผสมพันธุ์ กับละอองเรณูที่มันมาตกนะคะ อ่ะ อ่า หน้าที่ของดอก อ่า หน้าที่ของดอก ก็คือช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสร อันนี้เป็นหน้าที่โดยรวมของดอกนะคะ แต่ว่า อันนี้มันก็จะเป็นส่วนประกอบของดอก ของดอกทั่วไปเนาะ ส่วนประกอบต่างๆของดอกที่จะประกอบด้วยกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมียนะคะ ซึ่ง ซึ่งทำไมคะ มันก็จะมีหน้าที่ของมันอีก ไปเรื่อยๆนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นสรุปนะคะ เกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับอะไรคะ อ่า เกี่ยวกับหน้าที่ของ รากลำต้นใบดอกผลและเมล็ดนะคะ อ่า ที่ครูให้นักเรียนเคยทำนะคะ ในครั้งที่แล้วเนาะ อ่า อันนี้ พืชมีดอกกับพืชไม่มีดอก อันนักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วเนาะ อ่ะ ก็คือเขาจะใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ในการจำแนกใช่ไหมว่าพืชมีดอกหรือพืชไม่มีดอกเนี่ย อ่า พืชไม่มีดอกมันก็ มีส่วนประกอบต่างๆไม่ครบส่วนก็คือมีรากลำต้นใบแต่ว่าไม่มีดอกใช่ไหมอ่ะ แต่ว่าพืชมีดอกเนี่ยมันก็จะมีส่วนประกอบครบเลยก็คือมีรากลำต้นใบดอกนะคะ อ่ะ หมดแล้วเนาะ อ่ะ หมดแล้ว ในสัปดาห์นี้นะคะก็ หมดแล้วเนาะระหว่างพืชมีดอกกับพืชไม่มีดอกนะคะ ซึ่ง อ่ะทวนก่อน เมื่อกี้อะไรนะ อ่ะ พืชที่มีสุมีดอกใช่ไหม แต่ว่าภายในดอกมันก็จะมีส่วนประกอบอยู่กี่อย่างนะ อ่ะ สี่อย่างใช่ไหมคะ อ่ะ ส่วนประกอบอยู่สี่ส่วนใช่ไหม ก็คือกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ แล้วก็เกสรเพศเมีย อ่ะ ถ้าดอกที่มีส่วนประกอบครบสี่ส่วนเรียกว่า ดอกสมบูรณ์นะคะ ถ้าสมมุติว่า ถ้าดอกที่ไม่มีส่วนประกอบ ที่มีส่วนประกอบไม่ครบสี่ส่วนเนี่ย ก็จะเรียกว่าดอกไม่สมบูรณ์นะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนเนี่ยก็จะได้ไปเจอในอีก ใบงานหน้าเนาะ อ่ะ ในหนังสือเรียนของนักเรียนเนี่ย ในข้างหลังมันก็จะมีแบบฝึกหัดเนาะ ในหน้าที่ สี่สิบเก้า ก็จะมีแบบฝึกหัด แต่ว่าครูให้ใบงานมาแล้วนะคะ อ่ะ ใบงานนี้ ใบงานที่ เก้า นะคะ หน้าที่และส่วนประกอบ ส่วนประกอบต่างๆของดอกนะ อ่ะ ลิ้นอัด ลิ้นครู ลิ้นครูอาจจะพันกันไปนิดนึงนะคะ อ่ะ อันนี้ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยเขียนชื่อส่วนต่างๆของดอกนะคะ และอธิบายหน้าที่ของส่วนประกอบนั้นนะคะ มีทั้งหมด สี่ หมายเลข หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสาม และก็หมายเลขสี่นะคะ อ่ะ อันนี้นักเรียนสามารถ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากในหนังสือ หรือว่านักเรียนอาจจะหามาจากแหล่งอื่น อย่างเช่นในอินเทอร์เน็ตนะคะ นักเรียนก็สามารถหาข้อมูลมาได้เลยนะคะ อ่ะ หมายเลขหนึ่ง นักเรียนคิดว่าเป็นอะไร อ่ะ เป็นกระเปาะเหมือนกัน เป็นกระเปาะนะ อ่า เป็นกระเปาะนักเรียนคิดว่าอะไรคะ อ่า นักเรียนคิดว่าอะไรนักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ ก็คือ อ่ะ ครู อ่ะ ครูคิดว่าเป็นเกสรเพศผู้ เพศผู้ ครูก็เขียนเกสร เพศ ผู้ อ่า เขียนลงไป หน้าที่ หน้าที่ของเกสรเพศผู้ก็คือ อะไรคะ หน้า หน้าที่ของเกสรเพศผู้ก็คือ ทำไมคะ อ่ะ ก็จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เนาะ อ่า สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะ ส่วน หมายเลขสองก็คืออะไรคะ หมายเลขสองก็คือเกสรเพศเมียนะคะ อ่ะ เกสรเพศเมียเนี่ย เอา เอาแบบเรา เราเอา หน้าที่คร่าวๆเนาะ หมายเลขสองก็คือเกสรเพศเมียใช่ไหม เกสรเพศเมียก็จะมีหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะ เพราะว่าอันนี้เพราะว่าครูเนี่ยไม่ได้แยกออกมาให้เนาะว่าส่วนประกอบต่างๆเนี่ย คืออะไรบ้างนะคะ เราก็แค่เอา หน้าที่คร่าวๆแล้วกันนะคะ อ่ะ หมายเลขสามก็คืออะไร กลีบดอก กลีบดอกมีหน้าที่อะไรนักเรียนก็เขียนมานะคะ แล้วก็หมายเลขสี่กลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงมีหน้าที่อะไรนะคะ นักเรียนก็เขียนขึ้นมานะคะ อ่ะ สำหรับใบงานสัปดาห์นี้นะคะ ก็ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูจะลงวิดีโออีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่ง เกี่ยวกับอะไรใบงานสัปดาห์หน้า เกี่ยวกับอ่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่นะคะ ให้นักเรียนติดตามในวิดีโอของครูนะคะ เพราะว่าในหนังสือเนี่ยอาจจะมีเนื้อหา ไม่เพียงพอเนาะ เกี่ยวกับ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่นะคะ เดี๋ยวครูนะคะจะแทรกใบความรู้มาให้ในวิดีโอนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการอธิบายใบงานวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ของชั้นป สี่ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ